ชาวราศีเมษฮะ กับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะหรือว่าเรื่องที่ควรรีบทำเป็นพิเศษนะครับเพื่อความสำเร็จโดยไวนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ 26 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 3 มีนานะฮะเรื่องแรกครับดวงการงานนะครับหรือภารกิจที่ทำนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้มันจะมีงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันงานที่สั่งเช้าเอาบ่ายสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้นะครับหรือว่างานที่แข่งกับเวลานะครับอันนี้ให้เตรียมพร้อมได้เลยนะฮะถ้าใครที่ ฟังคลิปนี้แล้ววันรุ่งขึ้นต้องทำงานอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ งานมันมีแทรกด่วนแล้วก็งานเร่งๆนะครับหรืออะไรก็ตามที่เราทำอยู่นะฮะอยู่ๆเขาก็บีบเวลาเข้ามาเฉยเลยนะครับ สำคัญข้อหนึ่งคือช่วงนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าใครที่เราปฏิเสธยากนะครับแล้ววานให้เราช่วยบางเรื่องนะฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับเรื่องของ ตัวเนื้องานที่เราทำอยู่หรืองานหลักที่เราทำอยู่นะครับ อยู่ๆมันก็ต้องรีบเร่งนะครับบางสิ่งหรือมีบทสรุปจบอะไรไวๆบางอย่างนะฮะก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงดีนะครับในเรื่องของผลงานนะครับดีตรงที่จังหวะ ผลงานหรือว่าความเฮงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้มันเกิดพอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณทำหรือภารกิจที่มันรีบเร่ง มันก็สำเร็จเสร็จสิ้นสวยงามด้วยนะฮะนี่คือจุดเด่นเลยนะครับแล้วการเจรจาติดต่อต่อรองครับในช่วงเดือนเรื่องสัปดาห์นี้ก่อนนะฮะสำเร็จนะครับรอยต่อของปลายเดือนต้นเดือนแบบนี้นะฮะมันจะมีเรื่องที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะมีข่าวประหลาดใจเรื่องที่แบบทำให้เราแบบตื่นตกใจนะครับอะไรเกี่ยวข้องกับการงานและการเงินเป็นพิเศษนะครับข้อดีอย่างนะฮะในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ใช้เงินเยอะนะฮะใช้เงินหลากหลายอย่างมากเลยครับในเรื่องของส่วนตัวด้วย ในครอบครัวด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างนะฮะบางทีเราจะต้องไปช่วยเหลือหรืออาจจะช่วยค่าใช้จ่ายบางสิ่งกับใครนะครับเป็นพิเศษหน่อยก็มีนะครับแต่ข้อดีมันมีรายรับเข้ามาทันเวลาเสมอ นะครับมันเป็นช่วงที่ ดวงการเงิน ออกแค่ไหนนะฮะเข้ามากกว่านะครับเนี่ยมันก็น่าชื่นใจตรงนี้เลยนะฮะคุณออกไป100อาจจะเข้ามา200หรือว่า500นะครับหรือว่าสนาดีๆก็1,000นะฮะมันแล้วแต่จำนวนเท่าแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าโอเคใช้จ่ายโดยปกติเนี่ยหมุนได้ทันเวลาแน่นอน แล้วก็ มีเหตุให้ใช้เงินนะครับในรูปแบบอื่นนะฮะแล้วก็สำเร็จในหรือว่าสมปรารถนานะครับในสิ่งที่เราจะไม่ต้องใช้นะฮะแล้วก็อีกอย่างคือช่วงนี้ดวงเจรจาติดต่อต่อรองเด่นแสดงว่าถ้าจำเป็นต้องคุยต้องเจรจาต้องพูดนะครับ หรือขอความช่วยเหลือจากใครนะฮะหรือเอ่ยปากเรื่องอะไรก็ตามครับสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันยังเด่นอยู่แล้วก็อีกอย่างครับนี่ว่าไปกิจกรรมช่วงสัปดาห์นี้ เยอะนะไม่ธรรมดานะ แล้วก็ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของมันมีดาวนะครับถ้าใครที่แบบมีภารกิจสำคัญจริงๆที่นอกเหนือจากที่ผมพูดมาสักครู่นี้นะครับบางคนต้องยื่นเอกสารสำคัญยื่นหนังสือยื่นวีซ่าหรือว่าคุยกับคู่ค้าคู่เจรจานะครับบางทีอาจจะมีกำลังแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับทั้งหลายทั้งปวงครับที่พูดมาทั้งหมดนี้นะฮะหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่นะฮะดวงท้ายที่สุดแล้วสำเร็จนะครับ สำเร็จนะแต่ว่ามันใช้เวลานิดนึงหรือว่าใช้สรรพกำลังหลายๆอย่างนะฮะทำให้ ภารกิจต่างๆครับมันสำเร็จลุล่วงจนถึงฝั่งฝันนะครับแสดงว่าช่วงสัปดาห์นี้ต้องใช้ความพยายามเยอะกว่าปกติ อะไรที่แบบเหนื่อยท้อล้าในแต่ละเรื่อง บางทีเรารู้สึกมันจะยังไงต่อนะฮะเพราะว่าไม่ไหวแล้วสุดท้ายไหวนะครับก็คือมันอาจจะเหนื่อยบางวันแค่นั้นเองนะฮะแต่ให้ความมั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณพยายามอยู่เนี่ยท้ายที่สุดแล้วจะสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยมากหน่อยแค่นั้นเองนะฮะไอ้เหนื่อยอย่าไปใส่ใจนะฮะ เราทำอะไรนิดๆหน่อยมันก็เหนื่อยอยู่แล้วฮะแต่ว่าถ้าเหนื่อยแล้วมันได้ของหรือได้รางวัลหรือได้โบนัสหรือว่ามีผลสำเร็จนะครับมันก็โคตรคุ้มเลยนะครับ เราไม่ดูว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยเราดูว่าทำแล้วสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเรามองโฟกัสจุดนี้มากกว่านะแล้วก็ประการต่อมาครับดวงเกี่ยวกับการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จหรือแม้แต่ บางทีอาจจะไม่ได้เอ่ยปากแต่อยู่ๆก็มีคนช่วยนะครับในเรื่องต่างๆนานาให้สำเร็จด้วยดีด้วยนะครับสัปดาห์นี้ครับสิ่งที่ต้องเตือนอารมณ์นิดนึงครับก็ระวังความขัดแย้งเล็กๆกับคนในครอบครัวนะฮะเลยมีเรื่องขุ่นใจเคืองใจเล็กๆนะฮะเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับ อย่าใส่ใจ ในคำพูดหรือว่าการกระทำของใครมากนะครับเราไม่ได้ไม่ใส่ใจเขานะฮะเพียงแต่ว่าอะไรที่มันคิดแล้วก็ปวดหัวคิดแล้วก็เครียด อย่าไปคิดมันครับ มีประโยชน์นะฮะผมเชื่อว่าเรามีแนวทางแล้วก็มีเหตุผลในสิ่งที่เราทำของเราอยู่แล้วนะฮะก็ควรจะดำเนินตามเหตุผลแล้วก็ ความเชื่อมั่นตัวเองนะครับเรียกว่าต้องมีไว้เต็มที่ทำต่อไปนะฮะอย่าไป ล้มเลิกนะฮะเพราะคำพูดใครนะมันไม่มีประโยชน์นะฮะแล้วก็สำคัญอย่างครับมีโชคฟลุกๆนะครับในสัปดาห์นี้ มีโชคฟลุกๆนะครับ โชคนี่มันเป็นได้หลากหลายอย่างบางคนโชคเป็นเงินบางคนโชคเป็นทรัพย์สินสิ่งของบางคนโชคเป็นคนช่วยเหลือนะบางคนโชคเป็นเรื่องเด่นเรื่องงานหรือผลงานหรือผู้ใหญ่เมตตานะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าสัปดาห์นี้มันมีโชคพิเศษบางอย่างที่ปกติอาจจะไม่ค่อยได้บ่อยๆแต่สัปดาห์นี้กลับได้เฉยเล่นได้เฉยเลยนะครับนี่คือจุดที่โดดเด่นนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะเร่งงานนิดนึงอะไรที่ควรเร่งรีบหรือว่าจัดลำดับงานดีๆอะไรควรทำก่อนหลังครับมันจะช่วย save แรงแล้วก็ทำให้ปัญหาที่มันกำลังจะบานปลายคลี่คลายมันจบลงได้สวยนะครับฉะนั้นเรียงลำดับดีๆอะไรควรทำก่อนหลังแล้วก็ดำเนินตามนั้นนะครับ สัปดาห์นี้ดวงดีแน่นอนแล้วก็อุปสรรคผ่านพ้นได้ด้วยดีนะครับโอเคฮะโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับลุยสู้กันต่อในช่วงสัปดาห์นี้ฮะสวัสดีครับ